อืมหนวดใหญ่ๆเลยนี่เลยนะนี่ นี่จ้า
สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ Nam Spicy Italy ค่ะ วันนี้มาชวนเพื่อนทำเมนูแซ่บๆ ปลาหมึกยักษ์จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ พาน้องล้างเกลือ สองสาม รอบ แล้วเราก็เอาไปต้มในน้ำเดือดค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยน้ำเดือดแล้วจ้า ไปต่อน้ำจิ้มกันเลยจะใช้พริกแห้งคั่วกับพริกสดผสมกันนะคะเพื่อนๆ
จ้า
ปั่นปั่นปั่นกันเลยค่ะ กระเทียมปั่นด้วยจ้า เมื่อกี้ลืมอัด ตามด้วยน้ำปลาชูรสมะนาว คลุกคลุกคลุก สีสันที่ได้แซ่บๆ แดงแป๊ดแบบนี้เลยจ้าเพื่อนๆ เสร็จแล้วจ้า ไปกันเลยค่ะ แซ่บๆ
ต้มทั้งหมดสองชั่วโมงครึ่ง แครอทส้มม่วง หนวดแรก เอามะนาวเพิ่มน้ำจิ้มหน่อย เค็มค่ะ แซ่บเลยทีนี้ น้ำจิ้มเยอะๆ อืม ค่ะ อืม นี่หัวมันอยู่นี่ แครอทม่วงค่ะทุกคน อืมพริก แสบริมฝีปาก อืม ถ้าต้มไม่นานเนื้อจะเหนียวมาก ต้องต้มต้องอืม ชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะ อืม อืม แซ่บๆกันค่ะ อืมอืมอืม อืม อร่อยมาก เนื้อไม่เหนียวเหมือนคราวก่อนคราวก่อนนี่ไม่รู้ว่าต้มแป๊บเดียวอืมนึกว่าเคี้ยวยางรถยนต์ อ่า น้ำจิ้มสะดุ้ง อืม อืม จ้าอืม ปลาคาแซ่บค่ะอืมอืม อืม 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 ดูสีน้ำจิ้มทุกคนอืม พริกขั่ว คั่วในไมโครเวฟได้นะคะ ใส่น้ำมันให้ขลุกขลิก อืม อืม มีความสุขที่สุด อืม กับน้ำจิ้ม หนวดหมึก น้ำจิ้มเผ็ดๆเปรี้ยวๆอืม อืม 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 อืมอืมอ่ะ อืม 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 ลองทำดูนะคะ อืม อืม อร่อยบากอร่อยปากลำบากตูด หนวด น้องนาง อืม เมนูแซ่บหนวดปลาหมึกยักษ์จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย